สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติ หรือคนต่างด้าวในย่านอาเซียน ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรแต่ว่ารอบนี้นะครับเป็นของไทยกับฟิลิปปินส์ก็เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที หรือที่เรียกกันว่ากระเทยแต่ว่า แอล จี บี ที เนี่ยเขาจะใช้เรียกแบบว่าเป็นการสุภาพเป็นทางการ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มามนุษย์มนุษย์เราเนี่ยมีความหลากหลายทางเพศเยอะนะครับก็เลยเรียกว่า แอล จี บี ที ประเด็นที่น่าสนใจก็คือถ้าเราดูข่าวเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นการหาเรื่องกันธรรมดาทางฝั่งไทยเนี่ยฝั่งไทยโดนก่อนก็คือ แอล จี บี ที ของไทยมีประมาณ สอง คน และ แอล จี บี ที ของทางฝั่งฟิลิปปินส์มี ยี่สิบ คน เหมือนกับว่ามีเขาก็คือตามคำสอบสวนเนี่ยก็อาจเหมือนเขามีการเขม่นกันหรือหาเรื่องกันจากนั้นทางฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยยกพวกมาตี ยี่สิบต่อสอง นะครับทำให้ฝั่งไทยก็ไม่ยอมเหมือนกัน ก็มีการดักล้อมโรงแรมเลยทีเดียว โรงแรมก็ไม่ยอมให้นะครับ ก็มีคราวนี้ทางทางฝั่งของ แอล จี บี ที ไทยก็ให้คะแนนหนึ่งดาวกับทางโรงแรมนั้นซะงั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้ก็ยังไม่จบด้วยก็ยังอยู่กันที่โรงพักนะครับ นอกจากนี้ถ้าเจาะประเด็นลึกๆไปอีกนะครับกลุ่ม แอล จี บี ที ของทางฟิลิปปินส์เนี่ยเขามาขายบริการย้ำนะครับมา มาแย่งอาชีพด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพนี้ก็คงจะไม่ใช่อาชีพที่ดีหรอกก็คือแต่ว่ามันก็มีอยู่จริงอาชีพค้าบริการมาแย่งอาชีพของทางฝั่งไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองกันจริงๆแล้วการมาแย่งอาชีพแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องโดยกฎหมายเหมือนกัน เพราะว่าไอ้คำว่าค้าบริการเลยเนี่ยมันก็มีนัยยะมีนัยยะที่เรารู้แหละ แต่ว่าก็เป็น ก็คือก็เฉพาะคนไทยแหละที่จะประกอบอาชีพได้ ตรงนี้ก็ต้องสอบสวนกันต่อไปนะครับ รวมไปถึงจะต้องมีการดูด้วยว่าเข้าเมืองไทยถูกกฎหมายหรือเปล่า ทางเพจบางเพจเขาก็มีการเรียบเรียงไทม์ไลน์นะครับ อันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาจาก Poetry of Beach ซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของ แอล จี บี ที ไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยมีมานานอยู่แล้ว โดยเฉพาะมันก่อตัวมาจากความขัดแย้งของการประกวดนางงามอะไรต่างๆโดยทางฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็อาศัยช่องว่างที่ว่าคนฟิลิปปินส์สามารถมาเที่ยวไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็พำนักได้ถึง สามสิบ วัน จุดนี้นะครับทำให้ทางฝั่ง แอล จี บี ที ฟิลิปปินส์เนี่ยลักลอบทำงานเป็น sex worker ในย่านสุขุมวิทบางทีก็เช่าโรงแรมอยู่เป็นรายเดือน ซึ่งที่จริงไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์ก็มีชาชาติอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม รัสเซีย กัมพูชาเขมรนะครับ โดยถ้าเป็นของอาเซียนเนี่ยก็ชอบอ้างนะครับว่าเป็นคนไทยอะไรต่างๆ ทั้งที่ตัวเองเป็นฟิลิปปินส์บ้าง เป็นเขมรบ้าง แล้วพอรู้ทางหนีทีไล่พูดง่ายๆว่าชำนาญ <laughs> ชำนาญวิธีการหลบหลีกหรือว่าวิธีอยู่อยู่ให้เป็น ก็ก็เลยนะครับจะมีทางฝั่ง แอล จี บี ที ฟิลิปปินส์ตั้งตัวเองเป็นแก๊งทำตัวกลางก็ข่มนะครับข่มทางฝั่ง แอล จี บี ที ไทยก็เลยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนานเป็นแรมปี แล้วยิ่งมีพวกเยอะก็ยิ่งแบบว่าได้ใจประมาณนี้ครับ จุดแตกหักก็มาจากที่ แอล จี บี ที ไทย สอง คนเดินไปปากซอยสุขุมวิทแล้วก็มีฟิลิปปินส์กลุ่มหนึ่งชี้หน้าไม่หยุดเดินมาดักแล้วหาเรื่อง ซึ่งตรงนี้จากคำสอบสวนของตำรวจเขาบอกว่าเขม่นกันมาก่อน ตัวต้นเรื่องก็คือทางฝั่งฟิลิปปินส์ที่ใส่เกาะอกสีดำนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็เป็นคนไทย ก็มีการชูนิ้วกลางให้ทางฝั่งไทย แล้วก็ ก็คือแบบเข้ามาจี้ใกล้มากใกล้จะโดนใกล้จะทิ่มลูกตาเลย แล้วก็มีทำท่าต่อยลมเฉียวเฉียวถลกกระโปรงตัวเองขึ้นไป <laughs> อะไรต่างๆนะครับยั่วโมโหฝั่งไทย ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็พาไปหย่าศึกที่โรงพัก ทางฝั่งฟิลิปปินส์ก็ชิงฟ้องก่อนเลย <laughs> ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยหาเรื่องนะอะไรต่างๆ หลังจากนั้นเคลียร์จบอ่ะมันอาจจะไม่มีดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ต่างคนต่างไป แต่ว่าฝั่งฟิลิปปินส์ไม่ยอมพาเพื่อนเกือบ ยี่สิบ คนไป ทางไปดักทำร้ายฝั่งไทย หก คนก็แต่ว่า จากบางข่าวก็บอกว่า สอง มี สอง คนนะครับ ก็คือน่าจะเป็นหมายถึงตอนเริ่มต้นเรื่องเนี่ยทางฝั่งไทยมี สอง คน แต่ว่าท้ายสุดแล้วฟิลิปปินส์ ยี่สิบ กับทางฝั่งไทย สอง คน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาก็ลุมเรา แล้วก็มีฝั่งไทยอยู่คนหนึ่งครับ โดน สามถึงสี่ คนลุมจนคิ้วแตก แถมขโมยเงินไปด้วย แล้วก็มีด่าด้วย แล้วโห่ร้อง นอกจากนี้เสร็จแล้วก็ยังไปไลฟ์แล้วก็อัดคลิปโพสต์ในกลุ่มประเทศตัวเอง คอมเมนต์เหยียดเชื้อชาติไทยกันเยอะแยะเลย โดยฝั่ง แอล จี บี ที ฟิลิปปินส์คนหนึ่งก็มีการขึ้นสตอรี่อวยแก๊งตัวเองเลยนะครับ อวยแก๊งนี้เลยว่ามิดซอย สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ เมื่อทางฝั่งไทยโดนหยามนะครับ ก็เลยมีการรัดนัดรวมตัวกัน ก็คือทวงคืนพื้นที่ยุทธศาสตร์และเอาคืนไปก็คือรวมไปถึงแจ้งความว่ามีคนไทยโดนฟิลิปปินส์รุมทำร้าย จากนั้นก็มีข่าวว่าทางฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยจะกลับแล้วจะกลับเมื่อคืนนะครับ ก็คือจะกลับจะกลับในเมื่อคืนนี้ จะกลับตอนละจากนั้นก็เลยมีการนัดรวมตัว ก็คือไปดักที่โรงแรม สองสาม แห่งในซอยสุขุมวิทซึ่งเป็นที่พักของทางฝั่งฟิลิปปินส์รวมไปถึงดักรอที่สอนอด้วย แล้วก็ประกาศผ่านโซเชียลขอให้ แอล จี บี ที ไทยมารวมตัวกัน เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เขาก็มารวมตัวกันนะครับ ปกติมาไม่ค่อยตรงเวลาแต่รอบนี้มาตรงเวลากันมากบางบางคนก็มาจากปริมณฑลบางคนก็มาจากพัทยา ทางฝั่งฟิลิปปินส์นะครับ ก็เปิดหน้าต่างมองลงมาจากห้องพักของตัวเอง ไม่ไม่รู้ว่าชั้นไหนนะครับ แล้วก็ทำท่ายั่วยุ เช่นชูนิ้วโป้งสองนิ้ว ทำให้ทางฝั่งไทยนี่กระหายเลยนะครับ ก็กระเฮียนกระหือรือ ตำรวจก็มาที่โรงแรมเพื่อนำตัวทางฝั่งฟิลิปปินส์ไปสอบสวนที่โรงพัก แต่ว่า ฝั่งฟิลิปปินส์ไม่กล้าออกมา ส่วนทางฝั่งไทยก็ยืนยันกับตำรวจว่าไม่มีอาวุธนะ มีแค่สองมือกับหนึ่งกล้วยก็ว่าไปครับ ฝั่งฟิลิปปินส์เมื่อโดนดักรออยู่หน้าประตูก็ ออกมาไม่ได้นะครับ เกิดอาการหิวไม่มีเสบียง ก็เลยมีส่งคนหนึ่งลงมาเหมือนจะไปซื้อของแหละ แต่ด้วยความที่บรรยากาศมันครุหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ มายั่วทางฝั่งไทยแล้วก็จะหนีเข้าลิฟต์ ปรากฏว่าประตูลิฟต์มันไม่ได้ปิดเร็วขนาดนั้น <laughs> ก็เลยโดนลากออกมาจัดการซะ ตำรวจก็ใช้วิธีลำเลียงทางฝั่งฟิลิปปินส์ออกมาทีละสามคนมีการสวมแว่นดำอำพรางและเอาผ้าคลุมผ้าห่มคลุมหัวลงมาตำรวจและเจ้าหน้าที่โรงแรมพยายามอารักขาเพื่อพาตัวผ่านทางฝั่งไทยไปขึ้นรถตำรวจแต่ถูกทางฝั่งไทยเข้าไปชิดตัวแล้วแจกซอฟต์พาวเวอร์กันหนุบหนับจนเรียกว่าแว่นเว่นเนี่ยกระจายไปเลยอ่าก็มีมีของอะไรก็แจกกันนะครับอวยพรบ้างอะไรบ้างตำรวจก็คุมพื้นที่ไม่อยู่เกิดความโกลาหลเป็นชั่วโมงทางตำรวจเลยขอให้ตัวแทนฝั่งไทย บอกให้ทีมงานอยู่ในความสงบแต่ว่าฝั่งไทยบอกไม่มีทีมงานค่ะทุกคนที่มาไม่รู้จักกันไม่มีคำว่าพวกเรามีแต่คำว่าประชาชนตัวแทนฝั่งไทยบอกบอกตำรวจว่าคนพวกนี้ผิดตั้งแต่เข้ามาไทยในฐานะท่องนักท่องเที่ยวแต่ลักลอบทำงานแล้วยังทำร้ายคนไทยอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายโดยที่ตำรวจจัดการอะไรไม่ได้ ในที่สุดตำรวจก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ยืนยันว่าจะสอบสวนทางฝั่งฟิลิปปินส์ที่ทำร้ายคนไทยเช่นกันแต่ว่าไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าฝั่งไทยก็ไม่ไม่ไม่ไว้ใจกลัวว่าตำรวจจะแบบไม่รัดกุมนะครับ คือมันเป็นเรื่องของระหว่างประเทศด้วยก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะแบบว่าเกรงๆจะมีกระทบความสัมพันธ์หรืออะไรหรือเปล่าทางฝั่งไทยก็เลยระแวงว่าจะหลับหูหลับตาอะไรประมาณนี้นะครับแต่แน่นอนเรื่องตรวจคนเข้าเมืองเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยต้องดูด้วยและอีกอย่างก็คือแน่นอนการ ก็คือมันเกิดความรุนแรงขึ้นนะครับดังนั้น โดยทั่วไปทางฝั่งไทยก็มองว่าเอ้ย ทางฝั่งไทยก็รุนแรงนะไม่สนับสนุนความรุนแรงจริงนี้ก็จริงๆเรื่องนี้ต้องว่ากันเป็นกรรมๆนะครับก็คือต่างกรรมต่างวาระไอ้เรื่องที่เราไปทำร้ายเขาเราก็ต้องโดนตามความผิดเหมือนกันแต่เรื่องปกป้องศักดิ์ศรีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเพียงแต่ว่าต้องปกป้องศักดิ์ศรีปกป้องศักดิ์ศรีในวิธีที่ที่มันเห็นสมควรไม่ใช่ว่าผิดกฎหมายหรือไปละเมิดอะไรอย่างนี้ครับอย่างกรณีไปรวมตัวเนี่ยถ้าผมมองผมก็มองว่ามันไม่สมควรเพียงแต่ทางฝั่งของคนไทยก็อาจจะมองว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วเขากำลังจะเดินทางกลับนะครับเมื่อเมื่อคืนนะเขากำลังจะกลับแล้วก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละอันนี้ก็เข้าใจได้แต่แน่นอนนะครับว่าบ้านเมืองมีกฎหมายก็ต้องแยกกันไปตามกรรม ฝั่งฟิลิปปินส์ที่ทำร้ายคนไทยก็ต้องได้รับนะครับต้องได้รับความผิดทางกฎหมายได้ได้รับได้รับกฎได้รับกรรมไปฝั่งไทยที่ไปว่าเขาเนี่ยก็ต้องโดนเช่นกันก็แยกไปตามนั้นแต่ว่าศักดิ์ศรีเนี่ยทวงคืนได้ไหมก็ทวงคืนได้แน่นอนนะครับผมจากนี้ไปทางฝั่งฟิลิปปินส์ก็คงไม่กล้าและอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเรื่องดีที่ทำให้ได้มีการสาวถึงขบวนการของทางฝั่งฟิลิปปินส์ที่เขามาแบบว่าไม่มีวีซ่านะครับมาสามสิบวันแล้วก็พอมาอยู่นานๆก็แหมเก่งมีทางหนีทีไล่ก็เหมือนทางฝั่งเขมรหรือกัมพูชานะครับก็ทำอยู่เป็นกระบวนการก็ดีนะครับพอเรื่องนี้ดังขึ้นเนี่ยตำรวจเขาจะได้จัดการเรื่องการลักลอบเข้าเมืองหรือว่าการมาแย่งอาชีพคนไทยด้วยถึงแม้จะจริงๆแล้วเนี่ยการค้าบริการหรือ sex worker มันไม่ไม่มีระบุในอาชีพ ไม่รู้จะเข้าหมวดไหนนะครับแต่ว่ามาแย่งอาชีพในลักษณะอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันก็ต้องมีลงโทษอย่างเช่นอาจจะเป็นการไป ทำกันก็คือการทำงานเป็นเป็นงานบริการถ้าคือถ้าพูดแบบนี้ได้นะครับงานบริการหรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้ว ทางคนต่างด้าวก็ไม่สามารถทำได้ก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ